กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางน้องธงก็สิมาอ่า ขันแหนข้างหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวทางน้องธงสิเอาไม้อ่า ไม้พะอ่าไม้คานเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาไม้คานขี้เหี้ยนนี่แหละเนาะตัด ตัดที่อันนั้นมันออกแล้วก็สิใส่เนาะเพราะว่า มันเป็นไม้จังไฟมันน่าจะแบบพูเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะทางน้องธงก็สิอ่า ไป อันนั้นเลยเนาะพี่น้อง ไปอันตัด ไม้ที่อ่า ไม้พลอยที่แบบใส่มันจนเหี่ยนนี่ช่างเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลยพี่น้องไปกันเลย โอเคโดยตอนนี้ก็ทางน้องธงก็อ่า สิเอาไม้พลอยอันนี้เลยเนาะพี่น้องนี่ ก็คือสิได้อยู่พี่น้องเอาประมาณอ่า กว้างเติบเนาะ อันนี้น่าจะพูเนาะเป็นไม้สังไพ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะทางน้องธงสิ ตั้งกล้องก่อนเนาะ โอเคโดยตอนนี้ทางน้องธงก็ ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาตัด ผ้าก็บ่อยากเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้แตกเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผ้าบ่เข้า เดี๋ยวทางโซแทกดูก่อนเนาะ ว่าเป็นจังได ได้อยู่พ่อพี่น้องแต่ว่า หอมพอเนาะ บ่ได้กว้างซ้ำ น่าจะหายาวกว่านี้เพราะว่าได้หอมโดยตอนนี้ทางน้องธงก็อ่า ขันไปที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องแต่ว่าได้ประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ เดี๋ยวทางน้องธงก็สิหามาเพิ่มเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าได้บ่ยาวพ่อพี่น้องน่าจะเอาเป็นไม้จังไผ่แบบนี้เนาะพ่อพี่น้องโดย มันจะพูพ่อพี่น้องเอ้ยเอาขันแบบนี้ เดี๋ยวอ่าทางน้องธงสิ อันนี้เนาะพ่อพี่น้อง นี่ มันยัง แบบยับไปก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าได้จ่อประมาณนี้เนาะ ก็บ่เป็นหยัง ก็พอได้อยู่พ่อพี่น้องโดยทางน้องธงก็สิเกลือปลาเลยเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าทางน้องธงก็ยังบ่ได้เกลือปลาเลย แต่เช้ามานี่ก็ได้เนาะ มีแต่สิเอาปวกนี่ละเกลือพ่อพี่น้อง ยังบ่ได้หาแป้นมากายอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามัน มันบ่มีแป้นตัวใดที่ พอดีกับอันนี้ทางน้องธงยังบ่ได้ใช้ อันนี้ก็ได้ช่องก็บ่ได้กว้างเนาะก็พอดีได้อยู่ พอดีแบบให้ปลาเพิ่นหายใจเนาะพ่อพี่น้อง พอได้อยู่ส่ำนี้ก็ได้ ทางน้องธงสิหายาวกว่านี้กว่านี้เนาะให้ยับไปอีกจักหน่อย พอดีอ่าบังแดดได้ชัง ได้เลยโอ้เพิ่นขึ้นมาหายใจเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ ฟองบุหลับบุหลับอยู่ฟองเพิ่นก็ได้ บ่มีวิธีตั้งกล้องเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่า ถ้าว่าตั้งแบบใดก็ย้านมันตกน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็ จับเอาแบบนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเกลือปลาสิไปหาตั้งใส่อันนั้นพุ่นแหละพ่อพี่น้องพวก ตั้งใส่อ่ากระโปงอันนั้นเนาะมื้อนั้นทางน้องธงก็ตั้งใส่โดย เดี๋ยวอ่าทางน้องธงสิเกลือปลาก่อน จักหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวอ่าปวกนี่หมดเบิ่งหมดนี่พ่อพี่น้องโอ้ แหลมมันหลายหนึ่งตื่นเช้ามาก็น้ำฝนบ่ตกเนาะโอ้เต็มเลยแถวนี้เนาะ โอ้ โอ้แล่นไปแล่นมาอยู่พ่อพี่น้อง หาแนวมาขาหมดก็แห้งหมดป่าหมดดงพ่อพี่น้องเอ้ย ก็หลายไปนี่แหละขาแนวใดก็บ่เบิดพ่อพี่น้อง หมดป่าหมดดงไปเนี่ยฮะ เพราะว่า มีทุกที่เนาะพ่อพี่น้อง มีทุกบ่อนเลย ทางเฮือนในเกษามันก็มีเนาะลอยขึ้นเฮือนแต่ หลายคนเลยเนาะพ่อพี่น้องแบบ เพิ่นก็ แบบหมดขึ้นเฮือนเนาะกินของคาวไปจังนี่โอ้ยเพิ่นได้กินคือหยังนี่ หมดนี่ เรียกว่าเป็น แมงไหม้แมงตอกเรื่องปวกเรื่องหยังนี่ เพิ่นมักคือหยังนี่พ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปวกตัวนี้เพิ่นบ่กล้าเข้าเนาะเพราะว่าปวกหลายย้านปวกโจมตีเพิ่น ถ้าว่ามีหมู่หลายก็เพิ่นสิมารุมกินโตที่อยู่นอกนะแต่ว่าอยู่ในหัวปวกนี่ เพิ่นบ่ได้เข้าพ่อพี่น้องปลาอัน สังหมดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็หัวปวกยังเหลือหัวเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย ในมื้อนี้ก็ มา ตัดไม้เฮ็ดช่องไว้นี่เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าได้ช่องน้อยช่องบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวมื้อหน้าทางน้องธงก็สิ หาไม้ยาวกว่านี้เนาะพ่อพี่น้องยาวกว่าอ่าไม้คานตัวนี้ เฮ็ดช่องให้เพิ่น ตอนแรกน้องธงก็บ่บ่ฮู้ว่า แหนสิเกิดหลายปานนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิทิ่มก็ อยากสิได้มันแหน่จักหน่อยพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บัดเลาะหาแล้วมันก็ยากเนาะพ่อพี่น้อง เลาะหามันยาก บัดได้แล้วบัดสิไปแบบทิ่มปล่อยมันตายนี่ก็ทางน้องธงก็สิได้มันพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยอ่ะเก็บไว้แบบนี้แหละเนาะ เดี๋ยวสิ แหนจอกนี่นะดอกจอกนี่ สิไปหาปล่อยใส่น้องแบบ ที่เพิ่นบ่เคยแตะต้องเนาะแบบน้ำบ่เคยบก บางเทื่อต้องการแบบ อีสังแหน่ก็ ไปเอาเนาะโดย ทางน้องธงก็สิเกลือปลาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก่อนเนาะ ว่าสิขึ้นมากินหลายหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ทางน้องธงบ่ฮู้ว่าสิไปตั้งกล้องอยู่ไสเนาะเดี๋ยวอ่า หาวิธีตั้งกล้องก่อนเนาะ โอ้นี่กกมะฮุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเกิดเป็นหมากไปเรื่อยๆ โอ้ทางน้องธงก็ยังบ่ได้ตำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลาไว้กินหมากมันพ่อแม่พี่น้อง โอเคโดยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิล่มตอนใดเลยเนาะตั้งอันนี้กันเนาะโดย บ่ฮู้ว่า ขาตั้งกล้องสิล่มตอนใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ล่มไปนี่โอ้หน้าจอโทรศัพท์แตกนี่พอแห้งเลยเนาะ โดย ทางน้องธงก็สิย้ายกันเนาะย้ายโหปวกมาทางนี้ก่อน ย้ายปลาไปนี่ เอาตัวที่อ่า โอ้ฝนหยิบพ่อแม่พี่น้อง อืม ทางน้องธงหาก็ตากเครื่องไว้เบิ่งกี้นี่ ฝนหยิบละบาดนี้ เอ้า บ่มีปวกซ้ำตัวนี้ เดี๋ยวพันเอาใหม่แล้วบัดนี้ เป็นข้าวกินแต่อื่น ปลาหลายเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นญาติก็กินอ๋อ โดยตอนนี้ทางน้องทง ยังบ่ได้เกลือเลยเนาะแต่เช้าบ่ฮู้ว่าทางน้องลิ้นน้องแหล่เพิ่นมาเกลือ บ่จักเนาะเพิ่นจังอ่าอยากอิ่มๆแหน่จักหน่อย น้องแหล่น้องลิ้นเพิ่นมาเกลือยันเพิ่นอิ่มแล้ว แต่เพิ่นก็กินอยู่เนาะบางตัวก็ได้ เพิ่นยัง เพิ่นยังบ่ลอยมากินบ่รู้ว่าจังไดเนาะก็หลายอยู่เด้ โดย ปลาก็หลายพอสมควรอยู่เนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นแหย่กันกินหั้นนะ บัดเพิ่นใหญ่แหละ สิยากเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นสิยากกันกิน ตัวนี้ก็ตั้งไว้นี่ หาตัวนี้ก่อนเนาะโดย พากันกินแต่กันอื่นเลยเนาะ แต่ว่า พ่อแม่พี่น้องคือสิบ่เห็นเนาะแต่ว่าทางน้องธง โอเคพ่อแม่พี่น้องกล้องตกเนาะเมื่อกี้ กล้องตกเลยเมื่อกี้นี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ลมก็บ่ค่อยบ่ค่อยมีแต่ว่าเงียบแบบได้บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กล้องตกเลยเมื่อกี้นี้ แค่นั้นว่าตั้งไว้นั่นกล้องตกเลยพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยนำเนาะ โอ้ย บ่ไหวไหว เห็นอะไรเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตกจนอันนี้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวทางน้องธงสิ สต็อปก่อนเนาะพ่อพี่น้อง สต็อปแล้วก็ตั้งกล้องใหม่ก่อนเนาะ เมื่อกี้นี้ ตกจากอ่า อันนั้นเนาะพ่อพี่น้องโดย โอเคพ่อพี่น้องทางน้องธงก็คือสิตั้งกล้องบ่ได้แล้วเนาะ มันหักแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแนวนี้มันหักแล้วเนาะ จึงเรื่องเลยบาดนี้ ทางน้องธงก็ได้จับกล้องเอาแล้วบาดนี้เนาะพ่อพี่น้องโดย ตกกินนี่ โอ้ย ว่าอะไรนะว่ายังบ่ทันชุดเนาะพ่อพี่น้องโดย หักซ้ำ ปาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวทางน้องธงก็สิอ่ะจับเอาเนาะบัดนี้เนาะ โดย ก็คือสิบ่เห็นทางน้องธงสิพันปวกพันหยังให้อ่า ปลาแล้วบาดนี้เพราะว่า ขาตั้งกล้องหักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกวังกินนี่เลยเนาะ ตกวังกินนี่หักเลย โดย โอ้เป็นจังไดเนาะเครื่องน้องธงเดี๋ยวอ่า ไปเบิ่งเครื่องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนก็เริ่มหยิบมาอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ เมื่อวานนี่ก็ เอา มัดมือเลยเนาะพ่อพี่น้องก็พอเช้าเนี่ยจักหน่อยเนาะ เช้าแล้วก็ทางน้องธงก็ไปหาหน่อไม้เนาะพ่อพี่น้อง โอ้ ทางน้องธงก็อ่าได้ซักเครื่อง แต่ว่าฝนเริ่มหยิบมาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่แห้งเลยนี่นะ เพราะว่าทางน้องธงก็ปั่นแห้งเนาะพ่อพี่น้อง ก็พอแห้งอยู่จักเล็กจักหน่อยเนาะ ก็ฝนยังบ่แห้งเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวอ่า เบิ่งก่อนจักหน่อยถ้าว่าฝนแห้งแล้วก็ทางน้องธงก็สิมากู้ ตอนนี้ทางน้องธงก็กำลังสิเกลือปลา ผัด หักเนาะพ่อพี่น้องตั้งกล้องก็ได้ขาตั้งกล้องก็ได้ ก็คือสิได้อ่าหาซื้อใหม่อีกละบาดนี้ นึกว่ามันสิบ่ตกเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งอันนั้นก็ คือยังเงียงๆอยู่ นึกว่าสิบ่ตกพ่อพี่น้องเอ้ยสุดท้ายตกหักคือเก่า เรียบร้อยเว้ายังบ่ได้ชุดเนาะพ่อพี่น้องยังดีแต่ อ่าโทรศัพท์บ่แตกพ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องธงก็สิตัดภาพตอนที่อ่ามันตกลงดินเนาะพ่อพี่น้อง ตัดภาพออกตอนที่อ่ามันตกลงดิน นี่ปลาเพิ่นก็มากินเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มใหญ่ไปหลายเติบแล้วเนาะ ฝนก็หยิบอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย โดยโอเคเดี๋ยวทางน้องธงก็สิอ่า พันปวกอีกก่อนเนาะเดี๋ยวสต็อปคลิปไปพันปวกกัน โอ้เพิ่นกิน โอ้ แป๊บเดียวเบิดพ่อพี่น้องเอ้ย อืม โดยตอนนี้ก็ เกลือปลา ก็ ขาตั้งกองหักแล้วบัดนี้พ่อพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะ โอเคเดี๋ยวทางน้องธงสิ เอาหัวปวกตัวนี้มาเนาะพ่อพี่น้อง อึ๊บอืม ตั้งไว้นี่แล้วก็ แบบพันพันใส่แบบนี้ได้บ่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพ่อพี่น้อง ทางน้องธงก็อ่า ยากนำกล้องนี่บาดนี้ บ่มีบ่มีขาตั้งกล้องเนาะ ขอโทษขออภัยนำ ขาตั้งกล้องหักเมื่อกี้นี่ โอ้พ่อพี่น้องเพิ่นกิน เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ พ่อพี่น้อง โอ้ เอ่อ โอ้เพิ่นพากันกินเนาะ โทรศัพท์หลุดลงน้ำนี่ก็พอแห้งอยู่แล้วนี่ก็ได้ ถ้าว่ากล้องอยากสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางเอ้อ อ้าว ผ้าตกน้ำ โอ้ย แล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง ผ้าตกน้ำเลยเนาะ <laughs> มือน้องธงไปลงชูนตกน้ำเลยบาดนี้ บ่เป็นหยังเดี๋ยวทางน้องธงสีงมมาอยู่เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็ คือสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพบไปพ้อกันอีกคลิปไหนอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าฝนบ่ตกทางน้องธงก็ ถ่ายอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขวางโฆษณา ฝากพ่อแม่พี่น้องอ่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนเบิ่งคลิปใหม่ๆของน้องธงในเด้อพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง